ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมไก่โต้งวันนี้ก็อยู่ที่ตำบลหัวเมืองนะครับอำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับอยู่กับคุณพี่แนะนำตัวหนะครับ
เอกชัยสิงหอครับ
คุณพี่เอกชัยสิงห์ห่อครับนี่คุณพี่เอกชัยเป็นเจ้าของรถเกี่ยวนวดข้าวเจ้าช้างไวไฟเครื่องยนต์คัมมิน
ครับ
2 คันแล้ว
ครับผม
คันแรกออกมาปี
ป
ที่แล้ว
ี ที่แล้ว
ปี
ครับ
63นะครับก่อนหน้านี้คุณพี่เอกชัยทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ก็ เปิดธุรกิจส่วนตัวครับ
ครับแล้วนึกยังไงมาเป็นเจ้าของรถเกี่ยว
ก็ ลองอยากจะเปลี่ยน งานดู
อยากจะหางานเพิ่ม <laughs> แล้วเป็นไงงานเพิ่มไหมนะ
ครับหางานเพิ่ม เพิ่มเหมือนกันนะ
คันแรกก็เป็นเครื่องยนต์คัมมินคันที่2ก็เครื่องยนต์คัมมินทำไมถึงเลือกใช้เป็นเครื่องยนต์คัมมินครับพี่เอก
ก็ เพราะว่าเครื่องมัน สดใหม่ดีครับเพราะว่า ผมศึกษาดูแล้วเครื่องที่ว่าเป็นเครื่องมือสองมันซื้อมาแล้วมันมีปัญหา
เราเคยมีประสบการณ์เคยถามคน
ครับครับ
ที่ใช้เคยเห็น
ครับ
มันมีปัญหา เลยเอาของใหม่ดีกว่า ใช้งานแล้วเป็นไงครับเครื่องยนต์คัมมินเล่าให้ฟังหน่อย
อืม
ในเรื่องของ
ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันประหยัดยังไงเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อย
ก็เกี่ยวข้าวโพดทั้งวันน่ะน้ำมันถังไม่หมด
คือทั้งวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงพี่
ตั้งแต่8 โมงเช้าจน2-3 ทุ่มนะครับ
2-3 ทุ่มเกี่ยวข้าวโพดเนี่ยนะ
ครับเกี่ยวข้าวโพด ถังไม่หมด
ไม่หมดตั้งแต่ปี63มาจนถึงตอนนี้เคยต้องเตรียมน้ำมันมาเติมไหมตะวัน
ตั้งแต่เกี่ยวข้าวโพดมานี่ผมไม่เคยเอาน้ำมันมาเติมรถหน้างาน
จริงนะ
จริง
ไม่เคย
ไม่เชื่อดูรถเลยตอนนี้ทำงานมาตั้งแต่เช้าเติมน้ำมันในถังเปล่า
น้ำมันยังเหลือ
ครับ
ตรงนี้ confirm เลยประหยัด
ครับ
ความแรงของเขาล่ะเครื่องคัมมินเนี่ย
ความแรงนี่ ไม่มีตก นะจะลมหรือจะแห้งอ่ะเวลากลับหัวไม่รู้สึกเลยว่ามันแตกต่างกัน
รอบนี้ใช้ที่ประมาณเท่าไหร่ครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวโพด
ครับ1,000ครับ
1,100
ครับ
ข้าวเต็มอุ้มบิดนี่ตกไหม
ไม่ตกครับ
ไม่มีตกเจอลมเป็นไง สู้ไหม
ไม่เป็นสู้ครับ บางทีข้าวเต็มอุ้มผมยังไม่รู้เลยว่าข้าวเต็มกำลังเครื่องมัน
มันไปเหมือนกับรถเปล่าเลย
ครับผม
รู้สึกคุ้มค่าไหมกับเครื่องยนต์คัมมินเจ้าช้างไวไฟ
คุ้มค่าครับ
มันจุกจิกมันอะไรไหม
ไม่มีปัญหาเลยครับ
ดูแลมันยังไงบ้าง
ไม่ได้ดูแลครับ
จะหายน้ำมันเครื่องเนาะ
เป่า ครับเป่ากองใส่น้ำมันเครื่อง
แค่นั้น
ครับ
ไม่เคยต้องตามช่างมาจูนมาปรับอะไรไหม
ไม่เคย
ไม่ต้องเลย ความคุ้มค่าในเรื่องของการรับงานของพี่เป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่ใช้เจ้าช้างไวไฟรายได้ที่เข้ามา
ก็ น่าพอใจครับ
น่าพอใจ
ก็ถือว่า พอได้ดีครับ
อืม ตั้งแต่ออกมาเนี่ยงานเข้าสมใจอยากไหม
ข้าว <laughs> ข้าวเยอะเลย
<laughs> แฟนบ่นไหมเนี่ยได้อยู่บ้านไหม
โอ้ยบ่นประจำไม่มีได้อยู่บ้าน
<laughs> ออกทำงานตลอดเลยใช่ไหม
ครับผม
เลยตัดสินใจออกคันที่สองเลย
ครับผม
คิดไม่คิดจะเป็นไปเล่นไปเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่นเครื่องอย่างอื่นบ้างเหรอพี่
ไม่ลองแล้ว
ไม่ลองละ เอานี้ละ
ครับผม
ชัวร์แล้วเนาะ
ครับผม
วันนี้อยากจะให้พี่เอกบอกอะไรกับทางบ้านซึ่งกำลังเลือก ซื้อรถเกี่ยวเจ้าช้างไวไฟแต่ไม่รู้ว่ากำลังจะใช้เครื่องยนต์อะไร อยากจะให้บอกทางบ้านหน่อยครับว่า ทำไมถึงเลือก เครื่องยนต์คัมมินแล้วเพราะอะไรแล้วคุ้มค่ายังไงครับ
เครื่องคอมมินนี่ผมว่ามันเป็นเครื่องที่ ดีกว่าเครื่องที่ว่าเขาใช้มือสองครับเพราะว่า
ครับ
อันเนี้ย ผมใช้มาคันแรกก็ประมาณเกือบ 2,000 ไร่มัน
ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ ความร้อนก็ไม่ขึ้นทำงานทั้งวัน
ทำงานทั้งวัน
ครับ
เช้าเย็นเย็น
ครับ
น้ำมันก็ไม่เติม
น้ำมันไม่เติมความร้อนก็ไม่ขึ้นไม่มีปัญหา ข้าวเต็มอุ้มยังไม่รู้เลยว่าข้าวเต็มอุ้ม
อันนี้เรานัดกันมาก่อนไหมพี่พูดอย่างเงี้ย
มัน
ไม่ได้นัดเลยนะ
ผมก็ขับรถอยู่
ผมก็ขับรถอยู่เนาะพี่ก็ขับรถอยู่เนาะโอเคครับขอบคุณพี่เอกครับเดี๋ยว ช่วงนี้มีคิวงานตลอดเดี๋ยวมีเกี่ยวข้าวด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โห ออกเจ้าช้างแล้วเป็นไงครับงานเข้า
ครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณพี่เอกมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ